นิยายเรื่องพบพานชายาในแปลงสมุนไพรเป็นนิยายสองเล่มจบเป็นบทประพันธ์ของสือหลัวแปลโดยหยกชมพูเป็นนิยายที่อ่านสบายๆน่ารักน่ารักพระเอกในเรื่องก็อบอุ่นถ้าใครชอบพระเอกประเภทดิบเถื่อนก็ผ่านเรื่องนี้ไปได้เลยนางเอกของเรื่องชื่อเผยจื่อหยูเป็นคุณหนูหกของตระกูลเผยโดยมีแม่ทัพเผยเจิ้นเทียนเป็นประมุขของบ้านแม่ทัพเผยมีฮูหยินพระราชทานหนึ่งคนและมีอนุภรรยาสี่คนแม่ของนางเอกชื่อนางหวงซื่อเป็นอนุภรรยาคนที่สี่เป็นคนที่แม่ทัพเผยรักที่สุดยังความอิจฉามาสู่ฮูหยินดังนั้นเมื่อแม่ทัพเผยออกรบทุกครั้งฮูหยินก็จะหาโอกาสกลั่นแกล้งนางอยู่เสมอเผยจื่อหยีตอนเพิ่งคลอดร่างกายอ่อนแอมากต้องดื่มยาและหาหมอตลอดทำให้นางหวงซื่อต้องอดทนอยู่ในบ้านนี้เพราะต้องการหมอและยามาช่วยลูกสาวซึ่งวันหนึ่งมีหมอดูเดินผ่านหน้าบ้านมาแล้วทำนายว่าเผยจื่อหยีมีดวงพญาหงส์อยู่เหนือผู้คนทำให้ฮูหยินอิจฉาในวาสนาของนางเอกที่จะเกินหน้าลูกสาวของตนจึงขับไล่แม่ลูกคู่นี้ออกจากบ้านตอนนั้นเผยจื่อหยีอายุได้สี่ปีระหว่างเดินทางก็ป่วยหนักจนตายแต่ในขณะเดียวกันในโลกปัจจุบันก็มีสาวน้อยนางหนึ่งเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยถูกระเบิดตายวิญญาณของสาวน้อยคนนั้นก็ย้อนกาลเวลามายุคโบราณและเข้ามาอยู่ในร่างของเผยจื่อหยีที่ตายตอนสี่ขวบนั้นพอดีนางยังคงมีความทรงจำของโลกปัจจุบันอยู่ก็ใช้ความทรงจำเดิมในเรื่องสมุนไพรต่างๆทำการค้าเลี้ยงชีพของตนและมารดาจนร่ำรวยกลายเป็นเศรษฐีเก้าปีต่อมาเผยจื่อหยีได้ช่วยเหลือคนคนหนึ่งชื่อหวงฝูจี้ซึ่งก็เป็นพระเอกของเรื่องนี้หวงฝูจี้ถูกพิษหงอนกระเรียนแดงจากการไปสืบราชการลับเผยจื่อหยีก็ช่วยดูแลและหาหมอมารักษาจนหายดีนางหวงซื่อผู้เป็นแม่ก็ชอบใจในหน้าตาและอุปนิสัยของพระเอกนางคิดจะจับคู่ให้ระหว่างลูกสาวกับพระเอกแต่ก็ถูกนางเอกปฏิเสธอยู่บ่อยครั้งต่อมาพระเอกก็ไปสืบราชการลับอีกครั้งครั้งนี้รวบรวมหลักฐานมาได้แต่ก็ได้รับบาดเจ็บกลับมานางเอกก็ช่วยเหลืออีกครั้งนี้ทั้งคู่ก็เริ่มมีใจให้กันพระเอกจึงขอมั่นนางเอกไว้ก่อนโดยมอบจี้หยกประจำตัวไว้ให้และบอกว่าจะไปจัดการธุระและแจ้งกับบิดามารดาก่อนเพื่อจะได้มาสู่ขอและแต่งงานกับนางเอก กล่าวถึงบ้านตระกูลเผย ฮูหยินได้รับแจ้งว่าแม่ทัพเผยเจิ้นเทียนกำลังจะเดินทางกลับมาจากการรบ นางจึงให้คนรับใช้ไปรับตัวนางหวงซื่อและเผยจืออีกลับมาเพื่อมารับหน้าแม่ทัพเผย ซึ่งตอนแรกเผยจืออีก็ปฏิเสธที่จะกลับไป แต่แล้วพ่อบ้านที่มาด้วยกันก็ได้ส่งจดหมายของท่านแม่ทัพให้กับเผยจืออีซึ่งในจดหมายแม่ทัพเผยเจิ้นเทียนบอกว่าจะนำความดีความชอบที่เขาได้รับจากการรบชนะ ขอพระราชทานตำแหน่งฮูหยินให้กับนางหวงซื่อ ดังนั้นเผยจืออีจึงตกลงจะเดินทางไปตระกูลเผยในเมืองหลวง เพราะเธอต้องการเห็นมารดามีความสุข ไม่ต้องการให้ใครมากล่าวว่าแม่ของเธอเป็นเพียงอนุภรรยา ส่วนพระเอกหวงฝูจี้สืบราชการลับจัดการพวกกบฏเรียบร้อยแล้ว ก็ได้รับความดีความชอบจากฮ่องเต้ ซึ่งที่จริงแล้วหวงฝูจี้มีตำแหน่งเป็นองค์ชายสามของฮ่องเต้นั่นเอง เขาประกอบความดีความชอบ แล้วจึงขอให้ฮ่องเต้พระราชทานสมรสระหว่างเขากับนางเอก แต่ฮ่องเต้ก็ไม่สามารถทำตามเงื่อนไขได้เพราะเผยจืออีกำหนดให้สามีของนางมีภรรยาคือตัวนางคนเดียว แต่องค์ชายในราชสำนักมักจะมีการสืบลูกหลานให้มากๆ จึงต้องมีหลายภรรยา และอีกเรื่องหนึ่งที่ฮ่องเต้ไม่สามารถแต่งตั้งเผยจืออีเป็นพระชายาได้ ก็เพราะนางเป็นเพียงลูกอนุภรรยา ไม่ใช่เป็นลูกของฮูหยินในตระกูล จึงเป็นพระชายาไม่ได้ เป็นได้เพียงอนุภรรยาขององค์ชายเท่านั้น แม่ทัพเผยเจิ้นเทียนได้กลับมาที่เมืองหลวงแล้ว และได้รับรายงานว่าฮูหยินของตระกูลเผยได้เคยทำลายทายาทของตระกูล คือในตอนที่นางหวงซื่อตั้งท้องลูกชาย ถูกฮูหยินทำร้ายจนหวงซื่อแท้ง แม่ทัพเผยเจิ้นเทียนโกรธมาก เพราะเขามีเพียงลูกสาวหกคนไม่มีลูกชายไว้สืบตระกูลเลย เขาจึงลงโทษฮูหยิน โดยกักบริเวณให้อยู่แต่ภายในห้องพระ ห้ามออกมาจากห้องนั้นอีก แม่ทัพเผยเจิ้นเทียนกราบทูลฮ่องเต้ในเรื่องที่ฮูหยินทำลายทายาทของเขาไป ขอให้ฮ่องเต้ปลดนาง แล้วขอให้แต่งตั้งนางหวงซื่อที่เขารักที่สุดเป็นฮูหยินแทน แต่ด้วยฮูหยินผู้ทำลายทายาทของเผยเจิ้นเทียนนั้นเป็นลูกสาวของเสนาบดีในราชสำนัก ฮ่องเต้จึงหาทางออกโดยบอกว่าภายในสามปี หากนางหวงซื่อคลอดลูกชายให้ตระกูลเผยได้ ก็จะเลื่อนให้เป็นฮูหยินของตระกูลเผย ตามที่เผยเจิ้นเทียนขอไว้ และจะให้นางเอกได้แต่งงานกับพระเอกด้วย เพราะเมื่อนางหวงซื่อได้เป็นฮูหยินแล้ว นางเอกก็สามารถที่จะเป็นพระชายาได้ ตอนนี้ก็ให้ทั้งคู่มั่นกันไปก่อน แต่เพราะหน้าตาของพระเอกหวงฝูจี้หล่อมากๆ จึงมักจะเป็นที่หมายปองของบรรดาหญิงสาวมากมาย พวกหญิงสาวที่มาหมายปองพระเอกจึงอิจฉาในวาสนารักของนางเอก แล้วทำร้ายนางเอกบ่อยๆ ซึ่งพระเอกก็เป็นคนมาช่วยเหลือและจัดการหญิงสาวพวกนั้นด้วยวิธีตาต่อตาฟันต่อฟัน แล้วในที่สุด มารดาของนางเอกนางหวงซื่อก็คลอดลูกเป็นแฝดสามหญิงหนึ่งชายสอง ฮ่องเต้จึงแต่งตั้งนางหวงซื่อเป็นฮูหยิน แล้วพระเอกกับนางเอกก็ได้แต่งงานกัน มีลูกแฝดเช่นกัน เป็นชายหนึ่งหญิงหนึ่ง นางเอกก็ยังคงค้าขายสมุนไพรต่อไป ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกลับมาพบกันใหม่ในตอนถัดไป สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ